สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเก็บสตรอเบอรี่บุกไร่สตรอเบอรี่เลยจ้า ลมลมเด้อพุ่นจ้ะ มันไล่คนเก็บหลายหลายพุ่น พุ่นคนเก็บบ่บ่อยากถ่ายเห็นคนหลายปานใดเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะไร่สตรอเบอรี่ อืม แดงๆเต็มเลยพุ่นพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแหน่ มีแต่ลูกงามๆ อืมอืมไปตามไปเก็บกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม เบิ่งแหน่ แฟนย่างออกหน้าไปเลย ตามไปเก็บกันเลย อุ้ยแดงเต็มเลยดิพี่น้องเบิ่งแหน่ ไร่มันไร่สตรอเบอรี่ มึงแหน่ ลูกเต็มเลยลูกมันยัง ลางอันก็สุกลางอันก็บ่ทันสุกแต่อันสุกก็หลาย พู้นอันสุกฝั่งนี้เขาเจ้าบ่ทันให้เก็บมั้งเขาเจ้าให้ไปเก็บฝั่งพู้นมั้ง โอ้ย มักคักล่ะงาม ไร่มันโอ้ยแดงเต็มเลยเดะน่ะ โอเคนะพี่น้องไปพ้อกันบ่อนเก็บเลย โอ้ย สุกแดงงามคักแหม โอ้ย พู้นน่ะ แดงเต็มเลย อือ มีแต่ลูกใหญ่ๆเบิ่งแหน่ โอ้ย หน้าร้อนมามี แนวมีแต่งามๆโอเคเนาะจ้ะไปพ้อบ่อนเก็บจ้ะ มาเก็บนำกันเลยจ้า เบิ่งแหน่ โอ้ลูกใหญ่ แดงสวยๆทั้งนั้นเลย เต็ม โอ้ยลูกยังไงเลยจ้ะโอ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้ยยังไงเลย เบิ่งแหน่ลูกยังไงเลยจ้ะ ลูกนี้จ้ะลูกยังไงเลย สดๆจากไร่แดงๆอืม เบิ่งเบิ่งลูกนี้ดู โอ้ เบิ่งแหน่งามคักบ่จ้ะ ไม่ได้เล็งนะนะ แต่ลูกแดงๆจ้ะ โอ้ยสองลูกนี่พี่น้อง ใหญ่อลังการ เอ๊ะอืม โอ้ย โอ้ยเบิ่งปุ่มนี่นะพี่น้องใส่เบิ่ง โอ้ย มันงามเนาะ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง ยังงามเลย อุ้ย นี่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น เบิ่งนี่ โอ้ย โอ้ยลูกยังไง มีแต่บักใหญ่ๆเลยจ้ะ ปื๊ดตึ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 ๊ด โอ้ยลูกนี้ยังไง เก็บไปกินไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ฉ่ำปอด มันฟินต่อใจนัก อุ้ย Jättestor นะล่ะ ป่ะ โอ้ โอเค โอ้ยอลังการ งามคักพี่น้องเอ้ยกลุ่มนี้ พู้นน่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดนะ อืม อืม มีแต่ลูกใหญ่ๆสะอ่อน อืม เก็บ บางเที่ยใบมันบังมันก็สิเหลียวบ่เห็นดอกจ้ะ อือฮึ โอ้ย จืดจืด อืมลมลมดอกบัดนี้ พี่น้องเอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ กินไปหลายลูกแล้ว โอ้ยเบิ่งมันเน่าบ่เอา โอ้ยลูกใหญ่คัก
Ja, men du får väl försöka hitta några bär om du gör det.
Ja.
Ja, men det finns bär. Och här uppe finns det mer än. Ja. Ja.
Ha det bra. Hej.
อืมมันเน่าก็บ่เอา เก็บพอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อืม ตัวหน่วยใหญ่ แดงคักแดงแน่ เอ้ย
Nej, Vilgot. Vilgot. Kom hit. Nej, du kan inte gå så där.
อืม อืมโอ้กันนี้มันขาว จะมีแต่ลูกใหญ่ๆอืมบ่เอา เอาที่มันสุกๆ อืม โอ้ย ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ อืม เบิ่งแหน่มีแต่ลูกใหญ่ๆ เป้ย อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พอแล้วเต็ม อันนี้เราก็ประมาณโอ้ โอเคเนาะจ้าเจอกันคลิปหน้า